ข้อที่หกนะครับ โจทย์บอกว่าให้ A เนี่ย เป็นช่วงคำตอบนะครับ ก็คือปิดลบสี่ถึงปิดสิบ B คือปิดลบเจ็ดถึงปิดสอง C คือปิดลบสองถึงปิดสิบเอ็ด ข้อใดถูก ข้อนี้นะครับ วิธีการทำให้มันง่ายที่สุดคือเขียนเส้นจำนวนขึ้นมานะ จะได้เห็นภาพนะครับ ลบสี่ถึงสิบนะครับ โอเค คำว่าปิดนะครับ นั่นคือเป็นวงกลมทึบถูกไหม คือเอาสี่และสิบด้วยนะครับ นี่คือ A B ครับ B คือลบเจ็ด ถึงสองนะครับ เป็นช่วงปิดเหมือนกันนะครับ เราอ่านมันว่าปิดลบเจ็ดถึงปิดสองนะครับ นั่นคือเอาเจ็ด เอาลบเจ็ดและสองด้วยนั่นเอง นี่คือ B สุดท้ายนะครับ ปิดลบสองถึงปิดสิบเอ็ด ถึงปิดสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นช่วงปิดอีกเหมือนกัน นะครับ เรามาพิจารณาแต่ละข้อ A ลบ B นะครับ นั่นคือเอาแค่ A อย่างเดียวไม่เอา B ถูกไหม ดูจากรูปครับ ดูจากเส้นจำนวนที่พี่วาดให้ดูนะ A ลบ B นะครับ เพราะฉะนั้น ลบส่วนไหนออกไปครับ ส่วนนี้เป็นต้นไปเนี่ย ตั้งแต่ส่วนนี้เป็นต้นไปนะครับ เอาไหม ไม่เอาถูกไหมนะครับ เพราะมันเป็นส่วนที่ซ้ำกับ B สอง ซ้ำกับ B ไหม สอง ก็ซ้ำกับ B นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจากเดิมที่เป็นวงกลมทึบเนี่ย มันต้องกลายเป็นโปร่ง เพราะไม่เอาสองแล้ว นะ ไม่เอาสองแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเขียนคำตอบให้อยู่ในช่วงนะครับ จะเขียนได้ดังนี้นะครับ เปิด อะไรเอ่ย เปิดสอง ถึงปิดสิบ นะ เปิดสองถึงปิดสิบนะครับ ดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยผิดแน่นอน B ลบ C อ่า ลบช่วงนี้เป็นต้นไป นะครับ ช่วงเนี้ย ไม่เอานะครับ ซึ่งลบสองเนี่ยมันอยู่ใน C ด้วย ดังนั้นลบสองใน B ก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ ต้องกลายเป็นวงกลมโปร่งไว้ เขียนให้อยู่ในรูปของช่วงนะครับ จะได้ ปิดลบเจ็ด ถึง เปิดสองแบบนี้ ดังนั้นข้อสองเนี่ยก็ผิดเหมือนกัน ข้อสาม A intersect B นะครับ คือส่วนที่มันทับซ้อนกันถูกไหม คือส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ อ่า ตั้งแต่ลบสี่เป็นต้นไปถึง สองนั่นเอง นะครับ นี่คือส่วนที่ทับซ้อนกันระหว่าง A กับ B นะครับ ก็จะได้ปิดลบสี่ถึงปิดสองเนี่ยถูกต้องแล้วนะ สุดท้ายครับข้อสี่ A union C นะ นะครับ A union C ก็คือ A เนี่ยเริ่มตั้งแต่ ลบสี่เป็นต้นไปนะครับ C เนี่ยจบที่เท่าไหร่ครับ C เนี่ยมันจบที่ สิบเอ็ด ถูกไหมครับ C เนี่ยจบที่ สิบเอ็ด ดังนั้นนะครับ A union C ก็คือปิดลบสี่ถึง ปิด สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ดังนั้นข้อหกเนี่ยมีคำตอบ สอง ข้อคือข้อ สาม และข้อ สี่